เอาเกาลือเป็นนวดใช่ละแกงอันขาแกงแต่เเท่านี้ขอ,อน,น้ำมันใส่ก่ทุกคนนี่เบาคำน้อยกระหูจักอันไมัยห่อ,อเฮือ,อนแล้วได้กวัดกะหอกวัดกระเือนขอบใจเอฟซีผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี้มา สวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนําพาได้มาห่วมทาสบ,บายดีสบ,บายดี FC พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะก็ยินดีตอนรับเข้าสู่ซ่องนอกน้อยบ้านนาะสินเก่าสินเคยนะทุกคนเนาะ น,นี่ทุกคนสนุโกนะทุกคนได้เบิ่งเมทามีแตงกินเนะาะสติกเป็นกอนสักเครื่องหอมน้ำยาประพันุนุ่มหอมจังเลยนนรีติกเนะาะยงหงเออ,อคือบ่อจองคนอมักพิษไปใช่เพื่อนอัน,ออนแกงมักบวช อจ้องคนโอ้อันนี้กอาไว้คนเข้าแกงเพื่อนก็อาน้ำมันใส่เลยทุกคนโอ้ไอ้บุญโลดลูกชายเพื่อนก็มา <c oughs> ยืนเฝ้าแม่เ <c oughs> บึงแม่ตัมมักบวบเนาะแกงมักบวบเนาะ คำน้อยเอาไว้ได้คำน้อยไอ้พุ่นรอดติกับไปตักเครื่องมแม่ไปตักเครื่องลูกแม่ไปตักเครื่องจังน้อยแม่มาเนาะจังน้อยแม่ติ๊กมาเนาะบอกคำน้อยไปล้างจานเอาเกลือไปนวดซะละ อันข้าวแกงแต่ละเทื่ยนี่เขาเอาอันน้ำมันแส่บก็ทุกคนน้ำมันมันคือจักน้ำมันกัน้ำมันมั่น้ำมันพื้นน้ำมันพืชเอ้ยน้ำมันกันเาวนกซื้อมาไว้ให้ควักนึงตอนชาวนกออกไปนี่น้ำมันย่างกลางกระป๋อง ไอ้ก oh, kind of ีแกเอาเขามาหะบุพเพอาทิตย์ทุกคนบุพเพอาทิตย์เลยไอ้กีโอ้ยเติมมือนึ่งน้ำมันกระปองครึ่งมัดทุกคนเรียกว่าขาเจ้าอันข้าวเนะขาเจ้าอันหัดอันน้ำมันใส่เว็บใส่คือกับน้ำแกงเลยนะเว็บคือกับฮาวิดอันแกงนะเนาะ ่อนก็บ่ทีสอนตลแต่ว่าเขาจ้าบ่ทีจันนกก็บกว่าเวลาเฮฮ็ดคัวเฮ็ดผัดอยางเฮาบ่ต้องเอาน้ํามันซะลายเด้อเขาจะบ่ฟังนเอาซื้อมาไว้ให้สาลีกวดนึงเซาอันสติกวดนึงสนุกกวดนึง เอาคำมีเฮงละเด้ <laughs> นี่คำน้อยมันเลยดิคำ <laughs> น้อยมันลนะเนาะจ่าลีกับมันไปไปไปอันออกไปเฮีเมื่อคืนนี้แล้วมีเฮงมาแล้วเนาะ ไปไปเห็นอย่างเด็เห็นเบาสามคนแล้วดอย่างเด็กนะโยได้ยัทุกคนถ้าผู้ใดอยากเห็นความหาก็เบิ่งทงช่อง YouTube อ่ BN สาวลาวเนาะสนุกบ่นใจเนาะว่าจะเอาลงบ่คุณนาจะลทางช่อง YouTube BN สาวลาวหรือช่อง ชีวิตคนป้าเนาะน่าจะลงทางช่องชีวิตคนป้า,าทุกคนยิ่ทีอ่าบ่าวบุญนำได้ไปสัมผาสสาวลี่คนออกไปเที่ยวบ้านไต่ยังเห็นความหากเเข้าไปเบิ้งทุกคนจะเอ,บ,ะเอบ,บุญรอดจะเอบุญรอดบุญลอดเอ๊โบซาเกิ้ลฮลลู

เราคำนวยก็มั่นเลยได้นำเงินสาวนี่ก็อเอาไปเอ็นหดผักเอาไปหดผักเลยเลยเพืนน่อนเ่า <c oughs> ไปหั่งงาไปหั่งงาแล้วเนาะเอาคำน้อย <c oughs> ไปเ <c oughs> จ้าเป็นคนเปิดดิ <c oughs> จ้องก็อยู่นี่เราเอาคนเอาอันนี้โอ้คนม้อนอะ่ะอันนี้ก็เอาไว้ช่วยเข้าเอาจุ่มน้ำฮะน,นาหมกเพชรก็บ,บอกว่าฮะเอาเซออันห่งยางใส่อย่างไวอยังมาหิ้มไว้นี้อยู่ ขวากินกับบางมือกะสตัตว์ที่ขวอยู่ทางนั้นบางมือกับแมวมีขวอ,อ,อยู่ทางนี้เนะาะขวกินแต่ที่นี่นก็ขวากินนํากันเอาพื้นกับโบมีอืมหาพื้นมาไว้อีกได้ไหหาพื้นมาไว้แม่หาพื้นบ่เอาบ่เอาเลยอ่ะเสมาดังน่ะพื้นกับบ่ออุดบ่ดบด<อ>ายากเ,ยเอาพื้นบ่แม่นเอาหัว เอาฟืนบ๊วแม่เอาหบ้าเนาะไปไปเอาน่ะแล้วแล้วบ๊วได้ยินดีเนาะได้ยินดีไอ้ฟืนลอศไอ้ฟืนเลอศเครื่องนี้เครื่องเฮ้งแล้วก็เอากูไวกะต้าโอ้ป้าวันนี้มันก็ควรใช่เหมทราบ วุ่นมีวุ่นมีใกลควันแล้วเอ้อเข่าเชื้อเครื่องอะไรตักอุดอันคนไฟอย่างนี้บอกตลอดนะวันตักเครื่องเยอะทั้งไปอันเห็นเห่าตักใกลบนเัาขวากินแต่ว่าเขาจะบ่ฟังฮิตแต่ยำหาาบอกเนาะ ดังไฟใช่ได้วอะอาทิตย์ดึงเลยนถมาเอาไว้มาเอ้าเอาไว้ไปแห้งแลวตัวแห้งก็เก็บไว้เอ้ยดึงัานายบุญรอดเนาะบุญนอดเลยไปหลับเด้อ <c oughs> ไปหลับแล้วื <c oughs> ุอคืนนี้เฮีย้ยบบุคืนหนึ่ง ลับบุอีมุตีนี่งคืนนี่นะมาลุกมาฮีไหมให้อาตัวบุญหดกมามาไว้ลุกมามานั่งฮีไว้เออไปลิ้นน้ำบุญมีไปลิ้นน้ำบุญมีไปลิ้นน้ำบุญมีไปลุกไปเออไปห้าบุญมีไปห้าบุญมียุ่น Tick! À, ăn, and our curb sang hello there. để, à, cướp, ăn, sang hello there. Yeah. I told you to. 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 I như you to. ซักก็เอาตากยองใหม่นี่มันอันนั่นดิเอาแซกเกิลพาลูกสซกเกิลพาลูกแล้วกันมันย่างลิ้นใส่ลูกฮัทเอ้าใส่ลูกฮัทเอ้าแซกเกิบสซกเกิบโอ้อุ้มเอาเอานั่งขาฮัทเออ ເຈົ້າເຄີຍບຸນມີເລີຍເນາະຕັ້ງແຕ່ລະສີຊືນຍອງອອບຸມີຍັງໄປບຸມີດ ຍ່າງມັນຍ່າງຍ່າງເອົຍ່ງไปປລິນ้ําบุญมีไป้ําน้องີบุญมีไปปລ้ําบุญมี มาเล่นน้ำบุญมีอะไรไหมเฮ้ไปเขับน้อยก็จักน้อยก็ได้โท,ทรศัพท์แล้วเนาะอือโทรศัพท์อุท,ทนฮะมื้อนี้ตีเข้ามาบ่ม,มาตีบ่บ่ฮอดเด้ตีเห็นอันเพิ่นฝากมาไก,ก,ก่นะไก่กุ้งปลาไหล ขอฟากมาเตไทยหุ้นเทไทยหุ้เออเออมามาตีไก่กนนกก้่หอดตอีมันไกล้เรเาบ้ันฮอดเฮ่อ,อนออั่นนุฮอดมันแรงก็ตีหฮอดเละเออแรงก็ฮอดหลยฮาบึ่งบ่ฮอดเื้เมือแรงฮอดเออสติกูเลย <c oughs> ม่ถ้ามีซีมแกงเพ,พร่จละเซบบปเซบอืมจื้อไปเ้อแกงนะ่บต่ตรองเอาอันนั้นคนฮาเอาจอมฮันออกบอกช้าเื้อชีเถ้อเอาติ่วงหันอืมอันน,น<อ><อ>ั้นเขาอาไว้ช่วยเขาช่วยเขาเอาจุกเห็ดยังอืมเซบแล้วแล้วก็ป้งเลยมันเปื่อยแล้ว เห็ดเห็ดให้มันเละเลยเออคนต้มให้มันเละเลยนะทุกคนคนเป็นทาร์เตุ้มให้มันเปื่อยไบ้เป็นรสสุดกินเซฟเนาะนี่อยักมันเปื่อยไว้เราเอาอันนั้นหันมาคุณอือ con pin bay pin mà, mình cà phê vay help me mình help me hay hú vậy ya pin ná mà ý hay hay hú nhìm ngầm ngầm đực hmm, nằm bó áp phuơ nằm bó áp phuơ <laughs> nhìm ngầm ngầm à? áo áp, gà, áp, <laughs> <đái> áp <laughs> suy, là áp áo à? <laughs> อาบก็อาบเออเห็นมา่าได้อาบนำเฮืออาบนำเนี่นต้มข้าต้มนำ้ำเันข้ากลมข้าวต้มยาขานนียังมันดีววะมันกช่ามัดหรอมันเด้ม,เดมายุดน้เมฆแกนึ่งขา้านึ่งนำ้ำให้แม่กิน เออปงแล้วสุกแล้วแม่แน่แม่ปงอยู่ท่งเออเถิงเลยเออกวาดนะเซนิโอนี่อยู่น่ะเฮากวาดแล้วบ่เอาเน็บไว้อันเฮิงแม่ว่าเฮาอันเป็นอันเฮากวาดอันขี้นีมือเฮาเอาไว้เฮหัวมันบ่ดีเอาไว้ลุ่มเอานี่บาคําน้อยก็ฮู้จักอนามัยหอเฮือนแล้วเด้กวาดกหอกวาดกเฮือนาดนั่นก็สติกอัน

เจ้าเนี้ยวชิบ้บงั้นลูกกินนมอิ่มก่อนน่ะลูกกินนมอิ่มแล้วจังซักอะ่ะชักตากอยู่แต่แดดแห้แงก็ม่นแดงก็ไปเอามาตื้ออืมนี่เอาอันปักอยู่กองไม้นี่ก็ได้แล้วอันจักนอยแเราก็หากันหาข้าวกินเด้ออาโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันแพงท่านี้กอนเนาะ <c oughs> แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสฉพาะคลิปนี้สวนกขอกล่าวคำว่า สบายดีเอาบายบายครับน้อย <c oughs> ขอบใจเอซผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพา ໄດ້ມາຮ່ວມທ້າ